ภาคที่8ผู้ดียอมไม่เห็นแต่กลัว หาย ตัวเดียว โหทุกคน เข้าปั้น ดิน ทุกคนปั้นดินปั้น สวยงามเลยเก่งกันทุกคนแต่บุญจิ้ม แน่นั้นแน่ใจว่าปั้นเป็นควายหรือหมู เอ๊ะ ทุกคน ทำให้ดีแล้วนะแต่พรุ่งนี้อาจจะปั้นยากกว่านี้นะ นี้เที่ยงก็แค่อยาก มากินข้าวกันเย่หิว ใบตองมีไข่ต้มบุญจิ้มมี หมากราชิว ดีหนูดีมีเขียดทอดอุ๊ยหมูทอดค่ะ เอามารวมกันจะได้สมองภาพ และสามัคคี ฉันจุ่มด้วยสิ มีเนื้อตุ๋นย่างจีน ห้าง งั้นสน ไหม กินข้าวนายดีขนาดนั้นต้องเอามาแบ่งเรากินทำไมนายแบงค์ ใช่ กินเรากับข้าวพวกเราไม่อร่อยหรอ ไม่เป็นไรฉันไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเอานี่นา ร่วมเยอะเนาะ ไหนๆก็ไหนๆเขาอยากร่วมด้วยเนาะ เนี่ยเนื้อตุ๋นนายชิ้นพอๆกับข้าวเลย ก็แบบนี้ข้าวเที่ยงของฉันหิวนี่นะ ก็เลยแอบเอาในห้องจนเหลือ แค่นี้ แฮ่ เจมนี่ คุ้มจริงๆร่วมกันกับ คนแบบกินแบบนี้อิ่มดีนะอิ่มนะพวกเราคุ้มนาย คนเดียวสิ เอ๊ะบุญจิ้มซื้อ มด กดให้มาใหม่นายไปเล่น ชั้นของคนปะ ไม่ไป ถ้าใบตองไปเล่น กับหนูดีไม่ ได้เล่นฉันไม่เล่นดีกว่าตามใจนายถือว่าชวนแล้ว ไม่เล่นก็ช่างอุตส่าห์แบ่งปัน เย็นหลังเลิกเรียนห้องพักครู เฮ้นายแบงค์คือครู ครูมาลีจะใช้อะไรอีกเนี่ย เออครูผมต้องรีบกลับบ้านเล่นเกมเอ๊ะ ช่วยป๊าขายของครับ ไม่ว่างจริงๆครับ บุญจิ้มมานี่สิ ครูว่าอะไรหน่อย ครับได้ครับ เธอช่วยขนของกล่องไปโรงอาหารหน่อย ครับครับ พรุ่งนี้ครูเอาไว้แจกเธอ พรุ่งนี้เอากล่องที่ ค้าสีดำนะ ขนมปัง งั้นผมช่วยแรงอีกก็ได้ เพื่อชาติ แบงค์ทำได้ ไหนบอกว่าไม่ว่าง ขอบใจมากจ้ะ ครับครับ ใครจะโง่ รอแจกพรุ่งนี้ก็ได้กินคนละแผ่นสิ จิ๊บจิ๊บ คนอย่างนายต้องกินมากกว่าคนอื่นเสมอ ทำไมมีกลิ่นแปลกๆแฮะ โอ๊ยปวดท้อง ไปทำอะไรมาโรงพยาบาลดีกว่านี่ ครูเพื่อนๆ นี่นายเป็นอะไรเลยหรือ ฉันแอบกินขนมปังเมื่อวานยังปวดท้องขนาดนี้เลย นี่มันทำไมใส่กล่องไม่ครบดูขนมปังเมื่อวานเขาไม่ได้เอาไว้กิน มันหมดอายุแล้วครูเอาไว้ไปสอนวิชาศิลปะปั้นขนมปังต่างหาก นี่ดูผลงานเพื่อนๆสิ โหนี่เพราะความเห็นแก่ตัวของเราคนเดียวแท้ๆแย่แบบนี้ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ